สวัสดีครับผมก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเรานะครับผมวันนี้ อ่าเราก็ ทำงานกันนะครับผม คุณยายกับพี่พลอยกำลังทานต้นกล้วยอยู่นะครับ สองสาวนะครับสุดฟินเลย
แล้ว
ดูพี่พลอย ปอกคอแดง แรงฤทธิ์นะครับผม มองใกล้ๆก็เสียบตา <laughs> สีแดงแจ๋เลยนะครับ ปอกคอใหม่นะครับผม ด้านนี้จะเป็นน้องจอนนี่นะครับผมน้องจอนนี่ ก็กินหญ้าตามทุ่งนะครับตามธรรมชาตินะครับผม อ่า แล้วก็อยู่ในสวนทุเรียนนะครับผมตอนนี้ นี่ครับต้นต้นทุเรียนของเรา เดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะเดินลงป่านะครับ ไปกินอาหารต่อที่ป่านะครับผม วันนี้คุณยายกับพี่พลอยก็ อ่า ได้ทำงานเนาะนะครับผมเหมือนดังทุกวันนะครับผมเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วนะครับก็คือการทำงานของเราเนาะนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพาน้องช้างเดินลงป่านะครับผม ทานผลไม้นะครับอาบน้ำนะครับให้ อาบน้ำให้ช้างนะครับผม
โอ้ยนั่ง
ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็อยู่แบบนี้แหละนะครับ
โอ้ยนั่งโอ้ย
ก็จะมีอาบน้ำให้ช้างด้วยนะครับเล่นโคลนนะครับผมส่วนคุณยายก็เล่นโคลนยังไม่ได้นะครับผมเพราะว่า คุณยายแผลยังไม่หายนะครับกลัวแผลติดเชื้อนะครับผม ก็กินอาหารนะครับกินหญ้าตามทุ่งแล้วก็ลงป่าแค่นั้นนะครับคุณยาย
โอ้ย ดูแล้ว
ก็ตอนนี้กำลังจะพาคุณยายไปกินอาหารที่ป่านะครับผม ไปทานอาหารตามธรรมชาตินะครับ นี่นะครับตอนนี้คุณยายกำลังกินต้นข่อยนะครับผม โอ้ฟันยังดีนะครับคุณยาย เดี๋ยวนี้ก็ได้ทานอาหารธรรมชาติทุกวันนะครับคุณยาย ถ้าเป็นช่วงกลางคืนเราก็ ไปตัดหญ้าเนาะช่วงค่ำนะครับผมก็คือถ้าเป็นอาหารเย็นนะครับของคุณยาย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหญ้านะครับที่เราไปตัดนะครับ ส่วนช่วงกลางวันนะครับก็จะได้กินแบบนี้แหละนะครับผมทั้งภาคเช้าแล้วก็ ภาคบ่ายนะครับ ไปไหนอีกแล้ว คุณยาย <laughs> ยืนนิ่งเลย เป็นไงเนาะ นี่นะครับผมพวกมายราบแบบนี้คุณยายก็จะชอบนะครับนี่ นะครับ แล้วก็เครือไม้พวกนี้นะครับผม ก็คือ ช้างชอบทานนะครับ แบบนี้นะครับ โอ้รู้สึกว่าบนนู้นจะหมอกเยอะมากนะครับ เป็นเมฆหรือเปล่า อ่า น่าจะเป็นเมฆอะนะครับผม ไม่รู้เดินไปไหนต่อไหนนะครับ คุณยาย ก็จะเลือกหาที่เหมาะๆกินเอานะครับ ก็แล้วแต่เขานะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันก็ ใหญ่พอสมควรนะครับผม เราก็ปล่อยนะครับผม แต่ว่าเราจะต้อง ยืนดูบ้างอะไรบ้างนี่นะครับผม เดินตามบ้างนะครับ ถ้าแบบ กลัวไปเข้าสวนเขาเนาะนะครับผม อ่า อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ตรงนี้จะเป็นสวนผลไม้นะครับผม ก็ ต้องระวังเนาะนะครับผม ไม่งั้นเราจะมีปัญหาทีหลังนะครับ เราปล่อยได้แต่เราก็ต้องดูอย่างใกล้ชิดนะครับผม เมื่อกี้ก็เกือบเดินออกนอกพื้นที่นะครับผม แต่เราก็ อ่าไป ไปจูงคุณยายมาไว้ที่นี่นะครับผม ก็คือให้อยู่ในบริเวณที่แบบเขากำหนดเนาะนะครับผม อ่า เนี่ยถ้าอยู่แถวนี้ก็คือกินได้ตามสบายเลยนะครับผม ขอแค่ไม่เข้าไปสวนเขาก็พอเนาะนะครับผม จะได้ไม่เกิดปัญหานะครับ คุณยายมากินหญ้านะครับ ตรงนี้ อยู่ด้านนู้นก็จะเป็นไกด์กับนักท่องเที่ยวนะครับ หลังพุ่มไม้นะครับ
So uh, Joey is an Indian elephant Or Asian elephant.
น้องจอนนี่
Yeah, it's the same thing, just that name. So we have with the two two types, African elephant and Indian elephant. Yeah. So ladies and gentlemen, one question is you want to see African elephant?
โอ้คุณยายเจอที่หญ้า สวยๆนะครับผม เหมือนจะชอบนะครับ
Yeah. Please go to Africa. <laughs> Oh, yeah, right. That's why we call it Indian elephant. So
ก็ไม่รู้ว่าชื่อหญ้าอะไรนะครับผมมันมีดอกด้วย นี่นะครับ ที่คุณยายกินไปเมื่อกี้นะครับผม ใครรู้ก็ลองคอมเมนต์ เข้ามาบอกได้นะครับผมผมก็ไม่รู้จักชื่อเนาะนะครับผมแต่ก็สวยดีนะครับ
No, no biting. No biting, no. You know, one sometimes uh, the one uh, I'm sorry,
กินต้นข่อย
right? So uh, no, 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 sorry.
นี่ครับกินต้นข่อยด้วยนะครับ
We look at twenty years later, right? This is a lot of
อ่าไม่เอาเปลี่ยนใจแล้วคุณยายบอกเปลี่ยนใจแล้ว
because uh, you know what that means is like
กินหญ้าดีกว่า
a lot of hormone in their brain. Yeah. Extra hormone maybe human hormone, human hormone. Name is
คุณยายตกใจนะครับพอดีมีเสียงหมาร้องนะครับเนี่ย
how we say it's like a mixed flower.
พอดีใกล้ๆตรงนี้ก็จะมีคอกของสุนัขนะครับผม ก็คือเลี้ยงหลายร้อยตัวนะครับผม
Yeah.
คุณยายยังฟังยังยังเอียงหูฟังอยู่นะครับเสียงอะไรนะครับผม
Right, for example,
เหมือนจะระแวงนะครับเนี่ย
for you, don't you see?
ครับผมตอนนี้เราก็กลับมาจากเดินป่าแล้วนะครับผมพอเรากลับมาจากเดินป่านะครับน้องๆก็จะอยู่นะครับตามคอกแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ
โอ้ยนั่งใกล้กัน
มีน้องจอนนี่กับน้องหยาดฝนนะครับด้านนู้นจะเป็นน้องนุ่มนิ่มนะครับผม พี่พลอยนะครับ คุณยายของเราก็ให้ยืนกินสับปะรดอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับผม ค่อยประจำการนะครับ ข้อของคุณยายก็จะอยู่ด้านบนนะครับผม อ่าตรงนู้นนะครับ ติดกับออฟฟิศนะครับผม ก็ให้คุณยายให้พักกินสับปะรดให้หายเหนื่อยก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยเอาคุณยายไป ไว้ข้างบนนะครับผม ก็เมื่อกี้กินอาหารป่ามาแล้วคราวนี้ก็มากินอ่า สับปะรดต่อนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมหวังว่าทุกท่านจะชอบเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออนุญาตตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม